งคุณทั้งสองคนเป็นแฟนกันจริงๆจะพากันไปเดทที่ไหนคะ
อ่า
สมมุติค่ะอืมสมมุติ
อ่ะ
คิดซิคิดซิ
สมมุติเหรอ
คาปูชิโน่
ไปไหน
เอาคำถามคุณคุณตอบก่อน
อ่ะ คุณตอบก่อนนะคะเขาคิดคุณจะพาเขาไปเดทที่ไหนคะถ้าสมมุตินะสมมุติเป็นแฟนกันจริงๆอืม
พาไปเดทเหรอ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยอ่าถ้าเป็นสมมติเป็นแฟน
อยู่ในโลกจินตนาการอยู่ในดวงจันทร์
ส
สมมุติ
ก้อนเมื่อกี้ก็ได้อะ
สมมติอ่าสมมติอ่ะเออ
ผม ผมจะพาคุณไปเอ่อไปไหนดีอะไปงานวัดแล้วกัน
โอ้
ไปปาโป่ง
อ่า
เออ กาชาดกาชาดงานกา
เออ
กาชาด
ชาดเออ
งานกาชาด
เคยไปยัง
ไม่เคย
ในชีวิตเคยไปกันงานกาชาดปะ
ไม่เคย
ไม่เคยหรอ
ก็เลยอยากไปนี่ไง
เออ
ใช่ใช่ใช่
ดีนะสวนลุม
สวนลุม
อืม
อ่าไปไปไป
ร้อนมากด้วย
ร้อนโอเคไม่ไปละ
ร้อน <laughs> อ่ะคุณคุณคุณพี่โฟนล่ะคะ
ถ้าเอาแบบจริงๆเลยนะ
จริงๆเลยเหรอ
เอาแบบจริงๆนะสมมติว่าเป็นแฟนกันจริงๆเลยนะ
จริงจริง จริงจริงๆอืม
อ่ะ
ผมคงจะไม่ไปไหนอ่ะก็คงจะอยู่แบบจะอยู่
อยู่เฉยๆก็น่ารัก
คือเอาจริงๆเวิร์กช็อปวันนี้เราจะไม่ทำอะไรกันเราจะอยู่เฉยๆอย่างเดียวเลยเพราะอยู่เฉยๆก็น่ารักแล้ว
ผมควรจะอยู่เฉย
โอ้โหอุตส่าห์แบบปูมาแบบจริงจังเลย
เอาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าพูดจริงๆนะถ้าเอาแบบจริงจังเลยนะถ้าสมมติเป็น
อ่ะ
ๆอ่ะ
แฟนกันจริงๆนะ
อ่ะ
เอออยากไม่พูดจริงๆว่าอยากอยากอยู่เฉย
รู้แล้วว่าพูดจริงๆกูรู้แล้วรู้แล้ว
จริงๆไม่ได้บอกว่าโกหก
อยาก
ว่าเออ
อยากอยู่เฉยๆที่ห้อง
อยากอยู่เฉยๆที่ห้องทำอะไร
อ่ะแล้วทำอะไรในห้อง
ไม่ได้ทำอะไรก็นอนด้วยกันอ่ะแล้วก็แบบ
เพราะเดี๋ยวเอาใหม่
ก็แบบ
ชีวิตไม่น่าเบื่อเลยวะ
ยิ่งพูดยิ่งติดเลยเดี๋ยวก็เอาใหม่ดูหนังไหมเด็ด
ไม่ดูดูทำไมล่ะ
ไม่ดูด้วยนอนอย่างเดียวด้วยตายแล้ว
นอนอย่างเดียวแล้วก็
ฟังเพลงไหม
ฮะ
ฟังเพลงไหม
อ่าฟังเพลง
ฟังเพลงอะไร
เพลงอยู่เฉยๆก็น่ารัก
ฟังเพลงหน่อยไหม
<laughs>
<laughs> พูดจริงๆนอนนอน
ฟังเพลงเพลงใหม่เพลงใหม่
เฮ้ยจะนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
นอนอย่างเดียวเลย
เพราะว่าคุณทั้งสองคนดูไม่ค่อยมีเวลานอนเท่า
น่าเบื่อชิบหาย
ใช่
ไหร่
อ่ะ
อ่า
ก็เลยเอาพูดจริงๆนะถ้าอย่างนี้ไม่ไปเที่ยวหรอกเพราะว่าเราก็
เวลานอนก็ไม่ตรงกันละเอาจริงปะคุณนอนตั้งแต่สี่ห้าทุ่มผมนอนตีสี่ตีห้า
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรเขาแค่
งั้นเดี๋ยวผมนอนแล้วคุณก็อยู่ในห้องแล้วคุณนอนแล้วผมก็นอนดูคุณอยู่ในห้อง
เอ้ย
น่ากลัวตื่นมาแบบเจอหน้ายิ้มอยู่
<laughs>
น่ากลัวยิ้มหลอนอยู่
เจมส์เจมส์
ออกไป
อ่ามาจับต่อ
อ่ะ